บอนสีสวย234บารมีบอนมาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ0649310997โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยจ้าบอนกระถาง 5.5 หน้าสวยๆครับพี่ต้นนี้แม่ฟ้าหลวง100 100ครับพี่แม่ฟ้าหลวงลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยสวยๆใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่ใบกลมด่างปลาคาร์ฟ200จากลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟ200กลมสวยครับพี่นี่เลยด่างปลาคาร์ฟแจ่มแจ่มอ่ะดาราดาราครับพี่ ดารารายไฟหน้าสวยเข้มเลยต้นนี้150ครับผมดารารายไฟครับพี่ลายไฟไซส์ใหญ่นะล้นกระถาง 5.5 เลยครับพี่ล้นกระถาง150ดารา รายไฟปีศาจแดงครับพี่หน้าเข้มเข้มนี่เลยครับพี่ปีศาจแดงหน้าสวย250จ้ะปีศาจแดงใบใหม่มาแล้วนี่เลยยังสวยจ้า250ปีศาจแดงครับผมปีศาจแดง250ต้นนี้จ้ะแล้วก็มีทองสยามเนาะนี่เลยครับพี่หน้าสวยทองสยาม100 100ครับพี่ทองสยามกินนารีเล่นไฟเช่นกันครับผม100ครับพี่ กินนารีเล่นไฟ100เดียวอุทยานหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์100 100จ้าอันนี้ตรงนี้เนาะ มีแม่ฟ้าหลวงครับพี่อันนี้จะออกไปทางมีขาวตัดด้วย100ต้นที่2ครับพี่100ต้นที่2แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงจ้ะ บับเบิ้ลบีอ่ะต้นนี้ครับพี่บับเบิ้ลบี100ครับผมบับเบิ้ลบี100เดียว100เดียวครับพี่100บับเบิ้ลบีส่วนต้นนี้เป็นโรสครับพี่ โรสไซส์ใหญ่โรสไซส์ใหญ่เลยนี่เลยครับพี่นี่เลยเอาไซส์ใหญ่เบอร์เริ่มครับพี่ไซส์นี้หลอด อ๋อหลอดใหม่ไปแล้วหลอดชมพูสวยมาเลยครับพี่โรสต้นนี้น้องขอ300ครับพี่โรสนี่เลยจ้ะ300หน้าสวยๆจ้ะต้นนี้ไซส์ใหญ่เบอร์เริ่ม เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมครับพี่เพชรบ้านปทุมนี่เลยจ้ะ100 100ครับพี่เพชรบ้านปทุม100เดียวเรกาซี่สวยขยี้ใจจัดไปต้นนี้ครับพี่150เลกาซี่ครับพี่ชัดทินกรใหญ่สวยเลยใบกลมครับพี่หน้าเข้มๆ100ชัดทินกรจ้ะ100เดียว100เดียวตัวนี้แล้วก็มีเกสรเนาะอันนี้ไซส์ใหญ่เม็ดสีสวยมาแล้วครับพี่ขาวชมพูไซส์ใหญ่หน้าเหลืองกระดูกแดง150เกสรภูมิมรินครับพี่ต้นนี้จ้ะ150อ่ะมีต้นนี้ด้วยเทราปาตีไซส์ฟอร์มกอครับพี่มี2-3ต้น มีจริงๆปลูกรวมฟอร์มกอไป2ต้นแล้วพี่แล้วก็มีหน่อมาแล้วอีกหนึ่ง สรุปว่าในกระถางนี้มี3ต้นนะพี่150เทราปาตีหน้าสวยแล้ว3ต้นในกระถาง150เฉลี่ยก็ตกต้นละ50ครับพี่คุ้มๆเนาะมี3ต้นเลยกระถางนี้150เทราปาตีจ้ะอ่ะด้านนี้ครับผม เทพพระสุธาเทพพระสุธาครับพี่100 100นี่หลอดใหม่หลอดใหม่100เทพพระสุธาต้นนี้ปีกหงครับพี่ปีกหงอันนี้ฟอร์ม2ต้นเช่นกันครับพี่2ต้นคู่ในกระถางครับพี่ปีกหงปีกหง150ครับพี่นี่เลยจ้ะมีต้นนี้อีก1ต้น ปีกหง150หน้าสวยๆแล้วก็มีลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟอีก1ต้นนะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นต้นนี้ให้ครับพี่ นี่จ้ะ ลูกไม้นี่เลยใบกลมด่างปลาคาร์ฟ200ต้นที่2นะพี่เนาะต้นที่2ใครชอบแบบว่าหน้านี้ครับพี่เข้มๆ200ต้นที่2ต้นที่1เขาจะออกไปทางหน้าชมพูนะพี่เนาะอันนี้จะออกไปทางแบบว่าหน้าเข้มๆหน่อย200ต้นที่2จ้ะลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟและบังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่ๆครับพี่ใบเท่าฝ่ามือครับผม150บังเกิดเกล้าไซส์ใหญ่ต้นนี้ครับพี่150ครับผม ศิราแผงสอนครับผมต้นนี้ศิราแผงสอนครับพี่หน้าเหลืองอันนี้3สีนะพี่เหลืองม่วงและมีเขียวด้วยนะพี่เขียวม่วงเหลืองเหลืองม่วงเขียวศิราแผงสอนครับผม200ครับพี่200ต้นนี้ศิราแผงสอน3สีครับพี่เขียวเหลืองม่วง200ศิราแผงสอนต้นนี้ มงคลสยามครับพี่มงคลสยามใบแข็งโป๊กเลยเขียวแดงครับพี่150มงคลสยามทับทิมนครครับผมทับทิมนครทิมนครพี่หน้าแดงสวยเลยรอดใหม่มาแล้วทับทิมนคร200 200ต้นนี้จ้าแล้วก็มีอนันตการนะพี่เนาะ อนันตการผมให้ไซส์นี้ละกันต้นนี้เพราะว่าเป็นไม้หัวแม่พันธุ์ครับพี่มีหน่อแล้วแบบนี้แบบนี้จ้าพี่ดูหน่อก่อนนู่นมีหน่อมาแล้วครับพี่อนันตการนะพี่ต้นนี้เลยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ขอ300ครับพี่ไม้หัวพร้อมหน่อด้วยนะพร้อมหน่อด้วยตัวนี้ครับพี่300อนันตการครับพี่ใหญ่เขียวตัดชมพูเข้มเข้มเลยจ้า มหาชัยครับพี่มหาชัยต้นนี้ครับพี่แดงตัดเขียวสวยสวยเลยครับพี่นี่เลยใครชอบแบบใบเว้าใบแหว่งนะพี่ใบเว้าใบแหว่งเขาเรียกว่าใบคอมแพคเนาะมหาชัยต้นนี้แหละครับพี่ใบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอน100 100ครับพี่มหาชัยเทพบุตรครับพี่ใบกลมด่างชมพูอมม่วงนี่เลยเทพบุตรสุดสวยสุดสวยต้นนี้จะเทพบุตร150ครับพี่150เทพบุตรใบกลมด่างชมพูอมม่วงจ้ะดารานพรัตน์ครับพี่สวยสว่างสว่างสว่างแจ่มจึ้งแจ่มจึ้งครับพี่ดารานพรัตน์100 100ต้นที่1นะพี่ดารา100ต้นที่1เดี๋ยวผมขึ้นให้เลือกเผื่อโดนใจต้นนี้ครับพี่ดารา100ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2แล้วก็ดารานพรัตน์ครับพี่ต้นนี้จะ100ต้นที่3ครับพี่ต้นที่3สวยแจ่มเช่นกันใบใหม่ล่าสุดครับพี่ป้ายสวยแจ่มลึกครับพี่คัดให้ครับเน้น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 เลยครับพี่เนาะดารานพรัตน์100ต้นที่3ส่วนด้านนี้ต้นนี้ครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงเขียวตัดชมพูครับพี่100 100 100เดียวมณีล้อมเพชรครับพี่ส่วนต้นนี้จะเป็นหน้าเดิมเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวไปล่างก่อนอ่ะนี่ต้นนี้ครับพี่จะเป็นหน้าเดิมหน้าเดิม100เหมือนกันครับพี่จะหน้าแผงหรือหน้าเดิมครับพี่จัดไป สวยๆทั้งสองหน้าครับพี่ มณีล้อมเพชร อันนี้หน้าเดิม100เช่นกันจากผมขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ต้นนี้ปันสุกครับพี่นี่เลยขาวอมชมพูสวยหวานปันสุก200ครับพี่200นี่เลยยกให้ดูครับพี่ฟอร์มนี้ สวยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหวานละมุนละมุนครับพี่ขาวอมชมพูนะพี่เนาะชื่อว่าปันสุก200สวยๆเลยจ้าวางก่อนครับพี่กระโดดมาทางด้านนี้ ผมจะมาขึ้นอะไรนะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่เลย ด่างสวยแจ่มแหลมเดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดใบล่างก่อนเพราะว่าใบล่างเขาจะทิ้งเอาที่ใบที่เขายังคงอยู่นะพี่นะต้นนี้ครับพี่นี่เลยสวยสวยใบป้อมๆครับพี่ราชธานี เป็นหน้าแผงนะพี่ราชธานีราชธานีต้นนี้สวยๆขอ150ครับพี่ราชธานีแผง ถ้าเป็นหน้าเดิมเหรอหน้าเดิมเขาก็จะออกแบบว่าเป็นชมพูนะพี่นะแดงตัดอมชมพูอันนี้คือพื้นเขียวอันนี้คือหน้าแผงหน้าแผงราชธานี150สวยๆครับด้านใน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  เปิด เศรษฐีเงินล้านครับพี่สวยอีกแล้วนี่เลยอยู่ในดงด้านนี้ครับพี่100 100เศรษฐีเงินล้านสวยมากต้นนี้ใบใหม่เปิดมานี่คือแจ่มจึ้งครับพี่100เศรษฐีเงินล้านจ้ะและฟอร์มกอด้านในครับพี่ขออนุญาตเอื้อมนะ ลิ้นมังกรไฟครับพี่ฟอร์มกอแบบว่ามีหน่อแน่นๆครับพี่มีหน่อมาด้วยนะฟอร์มกอลิ้นมังกรไฟ150ครับพี่สวยมากต้นนี้นี่เลยขออนุญาตเอื้อมไปด้านในครับพี่เนาะลิ้นมังกรไฟ150ครับผม แดงช่ำๆเลยต้นนี้ครับพี่เวสเกตเวสเกตนี่เลยครับผมต้นนี้กระถาง6นิ้วเด้อครับพี่นี่เลยแดงตัด ออกแดงตัดพื้นขาวจริงๆเวสเกตเขาจะเป็นพื้นเขียวนะพี่อันนี้กัดไปทางขาวสวยนะขาวตัดแดงไปเลยเนาะเวสเกตครับพี่450ตัวนี้พี่ขอ450ต้นใหญ่ลดกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วครับพี่450เวสเกตแล้วก็แสงจันทร์ใบกลมบล็อก450เช่นกันครับพี่กระถาง6นิ้วแสงจันทร์นี่เลยหน้าสีว่าด่างออกเหลืองทองเลยนะพี่เนาะป้ายตัดแบบว่าสีออกแดงอมเลือดหมูตัวนี้ครับพี่450แสงจันทร์ผมมีไซส์นี้เดี๋ยวผมมีไซส์ใหญ่แบ่งด้วยอันนี้450ส่วนตัวนี้ครับพี่ไซส์ใหญ่นี่เลยอันนี้คือสามารถยกลงกระถางซิปได้เลยครับพี่ยกลงกระถางซิปไปแล้วต้นนี้ขอ600ครับพี่แสงจันทร์ใหญ่แสงจันทร์ใหญ่600หน้าสวยๆต้นใหญ่กระถาง6ครับพี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยต้นนี้จ้ะนี่เลยครับพี่600แสงจันทร์ใหญ่นี่แสงจันทร์ใหญ่ไซส์600แล้วก็มีริมนภาต้นนี้ครับพี่ด่างชมพูสวยหวานริมนภาริมนภาครับพี่350จัดไปต้นนี้ครับพี่ริมนภาครับพี่ไม้ชมพูเนาะไม้ด่างชมพูครับพี่สวยหวานแบบนี้แบบนี้จ้ะ350ต้นที่1ด้านในริมนภาครับพี่350ต้นที่2สวยไม่แพ้กันครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดมีความขาวตัดไปเลยนะชมพูตัดขาว มีเขียวชมพูกับเขียวขาวตัดมาในใบใหม่350ต้นที่2ครับพี่ริมนภาริมนภาจ้าต้นนี้ ทอง นพเก้าครับพี่โอ้โหหน้าแดงแป๊ดเลยสวยจำเลยทองนพเก้าต้นนี้สวยสวยครับพี่ขอ200พอ200ทองนพเก้าครับพี่หน้าแดงสุดฉ่ำไปเลยต้นนี้บอกเลยถ้าพาจะใส่เจียแฮะจะเสียใจครับผมมาออกมาก่อนผมมีไม้ใหม่แบ่งครับพี่ชื่อว่าชาวือชาวือชื่อว่าตุ๊กตุ๊กครับพี่นี่เลยตุ๊กตุ๊กนี่คือถ้าพูดถึงต่างชาติรู้ได้ยินคำว่าตุ๊กตุ๊กนี่คือ Thailand only แน่นอนพี่เนาะรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กที่มาอยู่เยอะๆในกรุงเทพใช่ไหมรถตุ๊กตุ๊กที่ต่างชาติชอบขึ้นตอนนี้เลยครับพี่ตุ๊กตุ๊กตอนโตมาสวยมากครับพี่ผมแปะตัวอย่างของตัวให้ดูแล้วกันครับพี่อันนี้คือ ไม้ต้นพี่เขาทำมีโตมาสวยแบบนี้เลยใบกลม สวยสีแบบว่าแจ่มๆตัวนี้ขออนุญาตแบ่ง500ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้ว500 500ตุ๊กตุ๊กไม้ใหม่ครับพี่ตอนนี้ติดกระแส บินไปนอกแล้วจะมีคิวจองแต่คือยังไม่มีจำนวนครับพี่ขอแบ่งให้พี่คนไทยก่อน500ตุ๊กตุ๊กต้นนี้เลยจ้าอ่ะมา วางแล้วก็เติบมาทางด้านนี้ ต้น นี้อันนี้เป็นกระถาง4แจ้งก่อนนะพี่เป็นกระถาง4กระถาง4ชื่อว่ามินเนียนครับพี่ เผื่อพี่ๆเอาไปอัพกระถางกันเอานะอันนี้กระถาง4ครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้หน้าสวยแจ่มมากมินเนียน550ครับพี่550นี่เลยใบกลมเหลืองทองตัดแดงครับพี่ตัวนี้กระถาง4นิ้วมินเนียน550จ้า ด่างชมพูสวยหวานนะพี่สยบสยบครับผมสยบปัตตภีครับพี่250สยบปัตตภีเขียวด่างชมพูสวยหวานแบบนี้ครับพี่ไม้ที่อีกหนึ่งต้นที่ยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่สยบปัตตภีรูปงานเพาะ250 250สยบปัตตภีครับผมมาทางด้านนี้คุณพระโอ้โหหน้าคัดหน้าแจ่มๆให้เลยครับพี่นี่เลย เขียวเหลืองแดงครับพี่มันจะเป็นออกแดงอมส้มนะพี่นะตัดในความด่างเหลืองอีกทีหนึ่งครับพี่นี่เลยสวยหลากสีคุณพระ500ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1สวยแจ่มแหลมมากต้นนี้ครับพี่ใบเบี้ยใบร่างยังไม่ทิ้งเลยครับพี่โตมาก็สวยเลย500ต้นที่1จ้ะคุณพระ แจ่มแจ่มครับพี่คัดต้นนี้เลยให้ครับพี่หลอดใหม่มาจึ้งมาก500ต้นที่2ครับพี่สวยเข้มนี่เลยครับพี่มาสีเสือมาครบครับพี่ นี่เนาะเขียวเหลืองแดงครับพี่500ต้นที่2คุณพระจ้าฮกหลงแผงครับพี่ฮกหลงแผงอันนี้คือแผงขาวฮกหลงที่เราเคยเห็นก็คือจะเป็น กัดชมพูใช่ไหมครับพี่อันนี้จะเป็นกัดสีขาวคือเล็กๆเขาจะเขียวเหมือนกันเหมือนฮกหลงชมพูเลยพี่แต่คือโตมาเห็นไหม เขาจะกัดขาวนี่อันนี้คือเล็กๆจะเขียวครับพี่แล้วก็มาขาวมาขาว สวยๆแบบนี้พี่ดูใบนี้แมดม้วนต้วนออกมาเลยครับพี่ขาวโบ๊ะเลย 350ครับพี่ฮกหลงขาวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมคัดต้นที่สวยที่สุดในถาดนี้ให้แล้วกันเนาะกระถางละ350ฮกหลงขาวแจ้งน้องก้อยได้เลยครับพี่เดี๋ยวน้องก้อยคัดแบบสวยๆให้แน่นอนขี้เหร่ขี้เหร่เก็บไว้ที่ผมให้พี่ๆเอาแบบสวยๆไปเลี้ยงไปเลี้ยงจ้ะมาด้านนี้กู๊ดไนท์ด้านในกู๊ดไนท์กู๊ดไนท์ปุ๊บขออนุญาตยกออกมาก่อนพี่นี่ต้นนี้กู๊ดไนท์โอ้ยใบใหม่ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยมากสวยมากกู๊ดไนท์ไซส์ใหญ่450ครับพี่สวยใหญ่ล้นกระถางแล้วเอาไปยกลง10ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์450กู๊ดไนท์ครับพี่ หรือแปลเป็นไทยก็แปลว่าฝันดีประมาณนี้ครับผมกู๊ดไนท์เนาะ ศิราแผงศิราหุ้มทองครับพี่ศิราหุ้มทองหน้าแผงต้นนี้สวยมากหลอดใหม่มาแล้ว200ครับพี่สวยๆต้นนี้ศิราหุ้มทอง แผงครับพี่แผงนะต้นนี้นี่เลยจ้ะสวยมากใบเบลเลอร์เลยไปดูผมมือแตะ มีความเหลืองตัดเขียวและแดงเขียวเหลืองและความแดงตรงนี้ครับพี่200ต้นนี้ศิราแผง อีกหนึ่งต้นไหมต้นนี้ศิราแผงครับพี่มา200ต้นที่2ให้ต้นนี้ต้นนี้ให้ต้นนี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 ้นี่ต้นนี้ต้นนี้ผมก็จะเดี๋ยวนี่ ศิราแผงครับพี่200 200ต้นที่2ยกออกมาไหมนี่เลย นี่พอมานี่พี่200ต้นที่2ครับพี่ศิราแผง ต้นนี้จะมีรอยแบบว่าโดนแทะไปนิดนึงนะพี่เนาะ สวยแซ่บสวยแซ่บน้องหนอนน้องหนอน <laughs> จัดการเรียบร้อยแล้วครับพี่เนาะ200ต้นที่2ครับพี่ศิราแผงศิราแผงส่วนต้นนี้ลูกไม้หน้าหวานลูกไม้ชมพูชมพูครับพี่300สวยหวานเจี๊ยบเขาจะมีความเขียวชมพูแล้วก็มีความด่างขาวตัดนะพี่เนาะนี่เลยขาวขาวตัด300ลูกไม้ชมพูครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูแล้วกัน มันมีชมพูด่างขาวโอ้สวยมากต้นนี้แล้วก็มี ทองอัตชาติครับพี่จัดไปต้นนี้300ใบออกกลมกลมอ้วนๆป้อมๆนะพี่เนาะทองอัฐชาติครับพี่300ด่างเหลืองตัดส้มนะพี่นะเหลืองตัดส้มทองอัฐชาติสวยๆต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่มีตรงนี้ต้นหนึ่งต้นนี้300ต้นที่หนึ่งทองอัฐชาติ300ครับพี่ต้นที่สอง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 ทองอัฐชาติ ต้นที่สองสวยๆครับผมแล้วก็มีเมืองหนองคายต้นนี้ครับพี่450เมืองหนองคายเมืองหนองคายครับพี่นี่เลยด่างเหลือง สวยเม็ดแดงแจ่ม450จ้ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องสนใจตัวไหนกินกลางรายการกินนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนขอคนละ1ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้น้องไอเดอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ